เซ็นต์นะคะแล้วสิทธิประโยชน์ที่อยากจะได้มีอะไรบ้าง เงินสมทบ นะคะอาจจะสมทบได้เท่าไหร่และช่องทางที่เข้าไปประกันสังคมเนี่ยจะสมัครใจหรือภาคบังคับนะคะ แล้วช่องทางการนำส่งเงินสมทบ จะส่งมาทางไหน จะเก็บกันยังไงเพราะว่า แรงงานนอกระบบเนี่ยถือว่า ไม่มีสถานที่ประกอบการที่ชัดเจนนะคะแล้วก็อยู่กระจัดกระจายตามพื้นที่อันนั้นก็จะเป็น ความหนักใจของประกันสังคมที่เขาได้ หนักใจมากกับเรื่องนี้ว่าไม่รู้จะ จัดการยังไงกับการขยายประกันสังคมสู่แรงงานนอกระบบนะคะอันนั้นก็จะเป็นช่วงกลางมาณช่วงปัจจุบันนี้ประกันสังคมก็ ท่านรัฐมนตรีที่เข้ามาใหม่เนาะ ก็พยายาม จะตอบสนองให้กับแรงงานนอกระบบเรื่องการขยายประกันสังคมนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้ให้ประกันสังคมจัดเวทีแล้วก็ให้แท็กซี่เนี่ย จะขยายมาเป็นกลุ่มนำร่องก่อนก็คือ รถแท็กซี่นะคะคนรถแท็กซี่ ก็จัดเวทีประชุมให้ขอแสดงขอความคิดเห็นจากรถแท็กซี่ รถแท็กซี่ก็ เข้าไปก็จะ วันนั้นก็เห็นรถแท็กซี่มีสัก3ส่วนได้ ส่วนหนึ่งก็คือ คิดว่าตัวเองพอที่จะสมทบได้ อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่า เขาไม่สามารถที่จะสมทบได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ ยังไม่ตัดสินใจเพราะว่ายัง มีความรู้น้อยต้องขอศึกษาก่อน ตอนนี้ตุ๊กตาที่ประกันสังคมตั้งให้กับ กลุ่มแท็กซี่นะคะถ้าเรื่องเงินสมทบก็คือ432บาท ค่ะ แล้วก็ เป็นตุ๊กตาที่ตั้งไว้ว่า ต่ำสุดแล้วก็คือ432ต้องไม่ต่ำกว่านี้ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยกองทุนประกันสังคมอยู่ไม่ได้นะคะ ทีนี้ว่าทางกลุ่มแท็กซี่อีกกลุ่มหนึ่งที่ว่า เขามากไปฝันมากขนาดนี้เขาส่งไม่ไหวก็คือกลุ่มแท็กซี่ที่ทางสุวรรณภูมิที่มีตัวแทนเข้ามา ก็บอกว่าแท็กซี่ขอต่อรอง เป็น ส่งได้ปีละ 1,000 บาท เพราะว่าแท็กซี่ตอนนี้รายได้ไม่ดีนะคะเมื่อหาเงินเสร็จแล้วก็จะเหลือรายได้กลับไปบ้านเนี่ย100ไม่เกิน200 บาทสูงสุด กับอีก4ชีวิตหรือ5ชีวิตที่คอยอยู่ทางบ้านต้องมา กินใช้ในเงิน200เนี่ยเขาก็จะ ไม่มีกำลังสามารถที่จะไปส่งประกันสังคมถึงเดือนละ432ได้เขาก็เลยต่อรองอยู่ที่ปีละ 1,000 บาทนะคะ อันนั้นก็จะเป็นการต่อรองของกลุ่มแท็กซี่ ส่วนทางประกันสังคม ก็ จะต้องเก็บเอาไปคิดว่าถ้าแท็กซี่ไม่ไหวเนี่ยและจะไหวที่เท่าไหร่ วันนั้นเขาก็ตั้งตุ๊กตาให้แท็กซี่พอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็น เรื่องเงินสมทบเรื่องช่องทางการเข้าประกันสังคมสมัครใจหรือบังคับนะคะ การส่งเงินสมทบผ่าน จะผ่านสหกรณ์ผ่านสมาคม หรือส่งที่ผ่านช่องทางของธนาคารนะคะอันนั้นก็จะเป็นช่องทางการส่งเงินของเขา อันนั้นจะเป็นกับกลุ่มแท็กซี่ที่จะขยายนำร่อง ทีนี้ทางแรงงานนอกระบบเนี่ย ก็รู้สึกว่าแท็กซี่ก็เป็นแรงงานนอกระบบอาชีพหนึ่งแต่กำลังจะภาครัฐกำลังจะขยายไปสู่แท็กซี่ก็กำลังตั้งประเด็นกับภาครัฐว่าแล้วกลุ่มอื่นๆที่เป็นแรงงานนอกระบบเหมือนกันเนี่ยภาครัฐ จะไม่คิดออกมาสนับสนุนกับอาชีพอื่นบ้างหรือนะคะเช่นผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ย ก็จะมี นายจ้างคล้ายๆนายจ้างที่ชัดเจนนะถ้าจะคิดถึงนายจ้างนะคะแต่พวกเราเนี่ยมันตามตัวนายจ้างยากเพราะว่างานเนี่ยมันจะ ซับทอดกันมานะคะอันนั้นก็จะเป็นความยากของการตามหานายจ้าง อีกมุมหนึ่งก็คิดว่าถ้าเผื่อว่าให้แท็กซี่เนี่ย ให้แท็กซี่ส่ง432เนี่ย มันจะมาเป็นมาตรฐานกับแรงงานนอกระบบอาชีพอื่นๆอีกหรือเปล่าอันนั้นก็จะเป็นประเด็นที่ น้องๆในเครือข่ายแรงงานนอกระบบเขาได้กังวลนะคะที่ว่าจะเป็นมาตรฐานไหม น้องๆแรงงานนอกระบบก็เลยบอกว่าให้พวกเราเนี่ยจัดเวทีและพูดคุยกัน หาจุดร่วมของสิทธิประโยชน์ ให้ชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องการ เส้นทางเข้าประกันสังคมสมัครใจหรือบังคับสิทธิประโยชน์ช่องการนำส่ง คุยกันถึงแม้กระทั่ง การจัดตั้งองค์กรที่เหมาะสมกับแรงงานนอกระบบนะคะเราก็จะคุยกันเรื่องพวกนี้แล้วก็ จะจัดเวทีพูดคุยกัน ในเร็วๆนี้ก่อนที่จะถึงวันเมเดย์นะคะ สำหรับพี่เนี่ยก็จะเป็นมุมมองของคนอื่นๆก็คือเลี้ยงตัวเองก็จะไม่รอดอยู่แล้วเพราะว่าก็ไม่ใช่คนที่ฐานะดีมาจากไหนก็คือเราก็คนในชุมชน ทีนี้ แบ่งเวลาเนี่ยคือที่พี่เข้ามานี่ ความเดือดร้อนเรามาจากจุดร่วมของพวกเราคือความเดือดร้อนเหมือนกันนะฮะก็แล้วก็ได้รับผลกระทบคือปัญหาเหมือนกัน ทีนี้การแบ่งเวลาเนี่ย ก็คง ช่วงที่มาเนี่ยก็จะ ทำงานทางบ้าน ไว้ส่วนหนึ่งแล้ว แล้ว ก็พอว่างถ้า เราจะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ระดมความคิดกันก็วันไหนเขาจะนัดเวลานะคะจะนัดวันแล้วเราก็จะออกมาพูดคุยแล้วก็หาข้อสรุปกัน ช่วงนี้ ตอนแรกๆเนี่ยพี่จะโดนผลกระทบมากกับครอบครัวของพี่ เพราะว่าพี่เนี่ยจะเป็นคนที่ โดนผลกระทบคือ ถูก อะไรนะครอบครัวแตกแยกเนาะครอบครัวแตกแยก เพราะว่า สามีเขาก็ <laughs> ไปมีทางไปของเขาก็คือ <laughs> เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่ ส่วนพี่ก็จะเป็นเหมือนพ่อและแม่ในตัวของพี่เอง พี่ก็จะเลี้ยงดูลูกพี่มาลูกพี่ก็จะต้อง ก็คือมีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้านี่แหละ พี่โชคดีตรงที่ว่าพี่มีอาชีพติดตัวก็คือมีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วพี่ก็คิดย้อนที่พี่ออกมาทำตรงนี้พี่คิดย้อนไปว่าผู้หญิงคนอื่นๆที่ไม่มีอาชีพติดตัว แต่คอยสามีเลี้ยงอย่างเดียวเนี่ย เมื่อเขาทอดทิ้งไปแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงผู้หญิงบางคนก็หลายคนที่หันไปขายบริการนะคะเพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ตัวเองไปให้รอดเนาะบังเอิญพี่มีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าพี่ก็เลย มีอาชีพนี้แหละส่งเสียลูกให้เรียนและปัจจุบันนี้ลูกก็เรียนจบแล้วแล้วก็มีงานทำ พี่ก็เลย ช่วงชีวิตที่ อายุมากแล้วก็เหลือชีวิตสุดท้ายที่ว่า จะช่วย ในสังคมเนี่ย ให้เขา ช่วยในสังคมได้อะไรบ้างได้พัฒนา คนพวกเดียวกันก็คือแรงงานนอกระบบถ้าเราช่วยอะไรได้แล้วก็เป็นงานที่ งานพัฒนาช่วยกันได้อะ ไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยพี่อยากทำในชีวิตช่วงสุดท้ายที่พี่เหลืออีกคิดว่าก็คงไม่นานแล้วตอนนี้ก็จะ60แล้วอะฮะก็คงเหลือช่วงเวลาสุดท้ายที่เรา อาจจะทำอะไรสิ่งอะไรดีๆให้กับพี่น้องเราซึ่ง จะต้องเติบโตแล้วก็ มีชีวิตในภาคนอกระบบเนี่ยไปอีกไกลนะฮะแล้วก็ทำไว้เผื่อลูกหลานซึ่ง ทำงาน ใน ชุมชนในสถานที่ประกอบการของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันมี อะไรนะมีมาตรฐานไว้เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคุ้มครองเรื่องสวัสดิการแม้กระทั่งพรบที่ ที่ผู้รับงานเครือข่ายเนี่ยพวกเราได้ร่วมกันร่างแล้ว แล้วก็ยื่นไปแล้ว แต่ก็ไปติดช่วงการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลนะคะก็ไปติดอยู่ ไม่รู้รัฐบาลใหม่เนี่ย จะ หยิบยกพรบ ฉบับนี้ขึ้นมาดูหรือเปล่า พี่ก็ยังไม่รู้ อันนั้นก็ยังเป็นข้อ จำกัดของรัฐบาลอยู่ที่ว่าเขาจะ ดูเรื่องนี้ให้เราไหม แล้วก็จะดูให้เรา นำออกมาใช้ได้โดยเร็วหรือเปล่า ทางพวกเราก็กำลังขับเคลื่อนแล้วก็ติดตาม เรื่องนี้อยู่ ต่อเนื่องนะ
ทุกวันนี้สังคมวุ่นวายเหมือนคนไม่ค่อยสบายเหมือนคนไร้ความสุข